สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn Learn พบกับครูพิยุทธ์ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้เรื่องระบบจำนวนเต็ม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคุณสมบัติของจำนวนเต็มกันนะครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสมบัติจำนวนเต็มกันนะครับวันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติต่างๆของจำนวนเต็มเนี่ยหลายๆอันเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับวันนี้นะแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นนะครับครูขอทบทวนของเก่าก่อนนะครับว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันมาแล้วบ้างนะครับโดยการถามคำถามบางคำถามดีไหม นะมีบางคำถามแล้วกันนะครับอ่ะคำถามแรกครูขอถามว่า จำนวนเต็มมีทั้งหมดกี่ชนิดครับ อ่าจำนวนเต็มมีทั้งหมดกี่ชนิดครับมีสามชนิดนะครับอ่าจำนวนเต็ม นะจำนวนเต็มมีสามชนิด มีอะไรกันบ้างครับ อ่ะมีเต็มลบ นะครับเต็มศูนย์ ใช่ไหมแล้วก็เต็มอะไรอีก เต็มบวกถูกไหมครับ อืม จำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดคือเลขอะไรครับ โอเคจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดเราหาค่าไม่ได้นะครับ จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือเลขอะไร เลขหนึ่งนะครับ จำนวนเต็มลบที่ น้อยที่สุดคือเลขอะไร หาค่าไม่ได้ จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดคืออะไรครับ ลบหนึ่ง จำนวนจำนวนเต็มศูนย์มีกี่ตัว ตัวเดียวจำนวนเต็มศูนย์ใช่จำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ นะอ่าอย่าลืมนะครับทบทวนนะจำนวนเต็มนะครับมีสามชนิดจำนวนเต็มบวกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนอะไรครับ จำนวนนับหรือจำนวนธรรมชาติจำนวนเต็มบวกนะครับเรียกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับนะครับ อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งว่าจำนวน ธรรมชาตินะครับจำนวนธรรมชาติ นะจำนวนเต็มบวกที่น้อยสุด คือหนึ่ง นะครับ จำนวนเต็มศูนย์มีตัวเดียวคือศูนย์ จำนวนเต็มลบที่มากที่สุด คือลบหนึ่ง นะครับคือลบหนึ่งนะครับนี่คือความรู้แรกนะในเรื่องของจำนวนเต็มนะครับอ่าต่อมานะครับ เวลาที่เราจะคูณจะหารจำนวนเต็ม ทำยังไงนะจำได้ไหมเวลาที่จะคูณจำนวนเต็มลบ คูณลบ ได้บวก บวกคูณบวก ได้บวก ลบ คูณบวก ได้ลบ และบวกคูณลบ ได้ลบนะครับ นะอันนี้คือทบทวนของเก่าก่อนนะครับมีอยู่สองอันที่ควรจำนะ นะอ่ะกลับมาบ้างในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสมบัติของจำนวนเต็มกันเนาะ นะสมบัติของจำนวนเต็มนะครับ สมบัติของจำนวนเต็มเนี่ย ก่อนอื่นครูจะพูดถึงสมบัติของเลขหนึ่งและเลขศูนย์ก่อน นะครับเลขหนึ่งเนี่ยคือจำนวนเต็มหนึ่งนะ อ่าคือจำนวนเต็มบวกนะครับบวกหนึ่งนะครับเลขศูนย์ก็คือจำนวนเต็มศูนย์มีตัวเดียวคือเลขศูนย์นะครับแต่คราวนี้ครูจะพูดถึงสมบัติของเลขศูนย์ก่อนนะครับตามหน้าหนังสือเรียนตรงนี้ นะครับเลขศูนย์เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ นะครับ เลขศูนย์เนี่ยเวลามันไปบวกอะไร จะได้จำนวนนั้นครับนะเช่นถ้าครูเอาสามบวกศูนย์ นะครับหรือเอาศูนย์บวกสาม ก็จะมีค่าเท่ากับสามนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสาม เห็นไหมตัวตั้งเป็นยังไงเมื่อบวกด้วยศูนย์ก็จะได้ตัวนั้นนะครับ อ่าลบห้า ลบห้าบวกศูนย์ มันก็จะเท่ากับศูนย์บวกกับลบห้า นะครับก็จะเท่ากับอะไรครับลบห้าใช่ไหมครับนะเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็เลยสรุปว่านะครับอ่ะถ้า a เป็นจำนวนใดๆแล้ว a บวกศูนย์ มันจะเท่ากับศูนย์บวก a และจะเท่ากับ a นะครับ อ่าโอเคนะอันนี้คือศูนย์บวกอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะครับศูนย์บวกอะไรก็จะได้ตัวนั้นอ่ามาดูต่อแล้วถ้าเราเอาศูนย์ไปคูณกับอะไรล่ะ นะครับเช่นเอาสามคูณศูนย์ มันก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์คูณสาม มันก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าพอสังเกตเห็นไหม อ่ะถ้าครูเอาลบห้าคูณกับศูนย์ นะครับก็จะเท่ากับศูนย์คูณกับลบห้า ก็จะเท่ากับศูนย์ ถูกไหมครับนะครับตรงนี้นะดูดูดูแรงบรรทัดเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์คูณอะไร ก็จะได้ศูนย์นะครับตรงนี้ก็เลยสรุปเป็น คุณสมบัติแบบนี้นะครับว่า a คูณศูนย์เท่ากับศูนย์คูณ a เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆนะครับสรุปนะ อะไรคูณศูนย์จะได้ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ แต่ศูนย์บวกอะไร จะได้ตัวนั้น ตัวนั้นบวกศูนย์ก็ได้ตัวนั้น งงไหมครับ นะโอเคพอไหวเนาะคราวนี้พูดถึงเรื่องเอาศูนย์ไปหารบ้างนะครับเอาศูนย์ไปหารบ้าง นะครับอ่ะ ให้จำเอาไว้นะครับว่าศูนย์ส่วนอะไรได้ศูนย์หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเอาศูนย์ตั้งถ้าครูเอาศูนย์ตั้งนะครับแล้วหารด้วยจำนวนอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันจะได้ศูนย์นะครับจะได้ศูนย์ นะครับจะได้ศูนย์นะครับแต่อันนี้ต้องจำนะครับ ต้องจำไว้เลยนะครับว่าถ้าอะไร หารด้วยศูนย์ ตรงนี้นะครับจะไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ นะครับเช่นเอาสามหารศูนย์ได้เท่าไหร่ หาค่าไม่ได้ไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์ นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับศูนย์ส่วนอะไรก็ได้ศูนย์แต่อะไรส่วนศูนย์นั้นไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์ นะครับ เคลียร์นะนะครับนะอ่ะโอเคอันนี้สมบัติของศูนย์นะครับเวลาบวกศูนย์บวกอะไรก็ได้ตัวนั้น ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์แต่ตอนหารระวังนิดนึงนะครับตอนหารระวังนิดนึงศูนย์ต้องเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าศูนย์ไปเป็นตัวหารเนี่ยไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ นะอ่าโอเคมาดูมาดูคุณสมบัติของศูนย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาเขาเขาบอกว่าถ้าผลคูณของจำนวนเต็มสองจำนวนใดเท่ากับศูนย์แล้วจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ยต้องเท่ากับศูนย์นะครับมันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าครูบอกว่านะครับถ้าครูบอกว่า มันมีสองจำนวนครับจำนวนหนึ่งคูณอีกจำนวนหนึ่งครับ A เป็นอะไรก็ไม่รู้ B เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าสองตัวนี้มันคูณกันแล้วได้ศูนย์ นะครับถ้ามีสองจำนวนคูณกันแล้วได้ศูนย์นั่นแสดงว่า ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะต้องเป็นเลขศูนย์หรือเป็นเลขศูนย์ทั้งสองตัวเลย นะครับหรือเป็นเลขศูนย์ทั้งสองตัวเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือกลับไปดูในคุณสมบัติข้อที่สองนะครับว่าเออศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ อ่ะตรงนี้นักเรียน เข้าใจพอพอพอไหวนะครับพอไหวนะเวลาที่มีเลขสองตัวคูณกันแล้วได้ศูนย์สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นเลขศูนย์แน่เลยหรืออาจจะเป็นเลขศูนย์ทั้งสองตัว ซึ่งความรู้ตรงนี้นะครับหัวข้อนี้เนี่ยนะครับในนี้เนี่ยเดี๋ยวจะถูกนำไปใช้ในเรื่องของ การแก้สมการกำลังสองในตอนมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ตรงนี้เนี่ยนักเรียนให้ระวังนิดนึงนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะ เ, เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคุณสมบัติของของ ของศูนย์นะครับ ต่อมาครับเรามาดูคุณสมบัติของเลขหนึ่งกันบ้าง นะเลขหนึ่งเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติของมันนะครับอันแรกครับ หนึ่งคูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นครับ หนึ่งคูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นยกตัวอย่างเช่นหนึ่งคูณสามนะ มันก็จะเท่ากับสามคูณหนึ่งแล้วก็จะเท่ากับสามนะครับ หนึ่งคูณสามเท่ากับสามคูณหนึ่งนะครับแล้วก็เท่ากับสาม หนึ่งคูณลบห้า ก็จะเท่ากับลบห้าคูณหนึ่ง แล้วก็จะได้ลบห้านะครับ นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าหนึ่งคูณ a เท่ากับ a คูณหนึ่งก็จะเท่ากับ a เมื่อ a แทนจำนวนใดๆก็ตาม นะครับหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับอ่ามาดูต่อครับอ่าแล้วคราวนี้ถ้าเราอยากจะเอาเลขหนึ่งไปหารตัวเลขอะไรล่ะ นะครับถ้าเราอยากจะเอาเลขหนึ่งเนี่ยไปหารตัวเลขใดๆนะครับ จำนวนเต็มใดๆหารด้วยหนึ่งก็จะได้เท่ากับตัวนั้นครับ นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าเราจะเอาหนึ่งเนี่ยไปหารนะ นะครับหนึ่งไม่ได้เป็นตัวตั้งนะครับหนึ่งจะเป็นตัวที่ไปหาร นะครับเพราะฉะนั้นสามหารหนึ่งก็จะได้สาม ลบห้าหารหนึ่งก็จะได้ลบห้าเช่นเดียวกันตรงนี้ก็เลยสรุปว่านะ a หารหนึ่งก็จะเท่ากับ a นะครับเมื่อ a แทนจำนวนเต็มใดๆก็ตาม นะครับ ตรงนี้นักเรียนไหวไหมครับ เข้าใจนะอืมมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับมาดูตัวอย่างกันดีกว่าเห็นไหมนะครับจากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่สิบสามนะครับข้อที่หนึ่งตัวอย่างที่สิบสามข้อที่หนึ่งเนี่ย นะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า สิบแปดลบสิบเจ็ดคูณกับลบเก้าได้เท่าไหร่นะครับมาเรียนรู้ใช่ไหมล่ะว่าเราต้องทำในอะไรก่อนทำในวงเล็บก่อนนะครับทำในวงเล็บตรงนี้ก่อนซึ่งสิบแปดลบสิบเจ็ดจะได้อะไรครับได้หนึ่งเห็นไหมตัวจะได้หนึ่งตรงนี้ นะครับแล้วเราก็จะเอาหนึ่งไปคูณกับอะไรลบเก้าซึ่งหนึ่งคูณกับลบเก้าก็ได้อะไรครับได้ลบเก้าอ่า นะครับแบบนี้นะ อ่ะเอามาอีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่สองนะครับ หกหารด้วยวงเล็บเปิดลบสี่บวกห้าวงเล็บปิด นะครับเห็นไหมครับว่าต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับก็คือเอาลบสี่บวกห้าก่อนนะครับซึ่งลบสี่บวกห้าเนี่ยจะได้อะไรครับได้หนึ่ง และหกหารหนึ่งก็จะได้อะไรครับได้หกมาจากคุณสมบัติไหนคุณสมบัติอันนี้นะครับ ที่บอกว่าจำนวนเต็มอะไรหารหนึ่งก็จะได้ตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็จะรู้รู้รู้ในเรื่องของคุณสมบัติของศูนย์และคุณสมบัติของหนึ่งไปแล้ว อ่าพอไหวนะนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับมีสมบัติอะไรอีกล่ะ นะครับมีสมบัติการบวก กับการคูณของจำนวนเต็มอีกนะครับคุณสมบัติที่มันเกี่ยวกับการบวกการคูณของจำนวนเต็มนะครับมามาดูข้อแรกกันนะครับสมบัติการสลับที่ครับ นะครับสมบัติการสลับที่เนี่ยสมบัติการสลับที่มีสองอัน นะครับก็มีคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกนะครับแล้วก็คุณสมบัติการสลับที่ของการคูณอ่ะเรามาดูอันแรกกันก่อนคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกนะครับ อ่าเขาบอกว่าการบวกจำนวนเต็มสองจำนวนนั้นเนี่ยเราสามารถสลับที่ระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกได้ นะครับตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าการบวกเนี่ยสลับที่ได้ ถ้านักเรียนอยากจะเอาสามบวกสอง สามบวกสองก็จะเท่ากับอะไรสองบวกสามก็จะเท่ากับห้าถูกไหมครับ นะอ่ะพอไหวเนาะพอไหวนะอ่ะดูต่อดูต่อนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าครูอยากจะเอาสามบวกกับลบห้า ถามหน่อยครับว่าสามบวกกับลบห้าแล้วก็ลบห้าบวกสามเนี่ย ก็ได้คำตอบเดียวกันก็คืออะไรครับก็คือลบสองแบบนี้ นะครับนั่นแสดงว่าถ้า a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว a บวก b ก็จะเท่ากับ b บวกและบวก a หรือพูดง่ายๆว่าการบวกสลับที่ได้ นะครับการบวกสลับที่ได้ ต่อมาดูการคูณครับ เห็นไหมการคูณจำนวนเต็มสองจำนวนเนี่ยเราก็จะสามารถสลับที่ระหว่างตัวตั้งกับตัวคูณของจำนวนเต็มได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าการคูณสลับที่ได้ นะครับเช่น ถ้าครูอยากจะเอาสามคูณกับลบห้าเห็นไหมครับสามคูณกับลบห้ามันก็จะเท่ากับลบห้าคูณกับสามแล้วก็จะได้อะไรครับได้ลบสิบห้านะครับเห็นไหม นะครับการคูณสามารถสลับที่ได้นะครับตรงนี้ก็เลยสรุปเป็นถ้า a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆ a คูณ b ก็จะเท่ากับ b คูณละ b คูณ a นะครับอันนี้พอไหวไหม พอไหวนะไปทันนะครับ นะครับสลับที่มีแค่การบวกกับการคูณการลบสลับที่ไม่ได้นะการหารก็สลับที่ไม่ได้เหมือนกันนะ นะครับโอเค ต่อมาครับ คุณสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ นะครับคุณสมบัติการเปลี่ยนหมู่หรือหรือบางบางที่เขาอาจจะใช้คำว่าคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม นะครับแต่ตรงนี้ครูใช้คำว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่แล้วกันเนาะนะครับ คุณสมบัติการเปลี่ยนหมู่เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบเช่นเดียวกัน แบบแรกก็คือเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวกนะครับการเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวกหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าเราอยากจะบวกจำนวนเต็มตั้งแต่อ่ะสาม สอง สอง สามจำนวนขึ้นไป เราสามารถ เอาตัวไหนมาบวกกันก่อนก็ได้แล้วค่อยบวกอีกตัวหนึ่ง นะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าครูอยากจะเอาสองบวกกับลบเจ็ดแล้วก็บวกกับลบสามนะครับแบบนี้ นะครับสองบวกกับลบเจ็ดบวกกับลบสามครูอ่ะจะสามารถเอาสองบวกกับลบเจ็ดก่อน แล้วค่อยไปบวกกับลบสาม หรือครูอยากจะเอาลบเจ็ดบวกกับลบสามแล้วค่อยไปบวกกับสองนะครับมันก็จะได้เครื่องมันก็จะได้คำตอบคืออะไรลบแปดเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจจะสรุปง่ายๆว่าการบวกเนี่ยถ้าบวกหลายจำนวนขึ้นไปเนี่ยจะเอาตัวอะไรบวกกันก่อนก็ได้นะครับแต่ครูมีเทคนิคนิดนึง ถ้านักเรียนอยากจะใช้คุณสมบัติการเปลี่ยนเปลี่ยนหมู่ของการบวกเนี่ยให้นักเรียนสังเกตนะครับว่าตัวไหนบวกกันแล้วทำให้ชีวิตนักเรียนง่ายขึ้น บวกกันแล้วทำให้ง่ายขึ้นให้บวกตัวนั้นก่อน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูในโจทย์ปัญหาเนี่ยจะจะจะสังเกตเห็นได้นะครับ ครับต่อมานะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยน หมู่ของการเลยครับของการคูณนะครับดูดูในหน้านี้นะครับการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ นะครับ การเป็นหมู่สำหรับการคูณหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามี ตัวเลขที่อยากจะคูณกันตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปคือหรือสามจำนวนสี่จำนวนเนี่ยเราสามารถเอาตัวไหนมาคูณกันก่อนก็ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูอยากจะเอาสองคูณกับลบเจ็ดคูณกับลบสาม นะครับครูก็อาจจะเอาสองคูณกับลบเจ็ดก่อน แล้วค่อยคูณกับลบสามหรือเอาลบเจ็ดคูณกับลบสามก่อนแล้วค่อยคูณกับสองซึ่งก็จะได้ผลเฉลยเท่ากันนะครับก็คืออะไรครับก็คือสี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้พอไหวนะอ่ามาดูคุณสมบัติถัดไปนะครับคุณสมบัติถัดไปคุณสมบัติการแจกแจงครับคุณสมบัติการแจกแจงนะครับ อย่างนี้ครับ คุณสมบัติการแจกแจงเนี่ยนะครับมันก็จะมี มันก็จะมีการแจกแจงแบบแจกแจงเข้าไปข้างหน้า นะครับกับแจกแจงมาจากข้างหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ครูขอยกตัวอย่างขึ้นมาดูนะครับ คุณสมบัติการแจกแจงครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูมี A คูณกับ B บวก C นะครับในนี้จะเป็นเครื่องหมายบวกหรือไม่ก็เครื่องหมายลบก็ได้นะครับบวกหรือลบก็ได้นะ อ่ะ แล้วตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ A คูณอยู่ ครูสามารถกระจาย A ที่คูณอยู่เนี่ยเข้าไปหาตัวหน้าและเข้าไปหาตัวหลังได้ตรงนี้ก็จะได้เป็น A คูณ B นะครับบวกด้วย A คูณ C ไหวไหมนะครับ A อยู่ข้างหน้าคูณอยู่กระจายเข้าไปเจอ B ก่อนจากนั้นก็เจออะไรครับเจอ C ตรงนี้ไหวนะเคลียร์นะครับอ่ะอ่ะเอาใหม่แล้วถ้า A อยู่ข้างหลังล่ะถ้าครูมี B บวก C อยู่ แล้วคูณด้วย A ข้างหลังล่ะตรงนี้ครูก็สามารถ take A ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเข้าไปหาแต่ละตัวได้เช่นเดียวกันแต่ไปไปแบบข้างหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เป็น B คูณ A นะครับแล้วก็บวกด้วย C คูณ A ไหวไหม พอเข้าใจนะครับ ถามหน่อยครับว่าแล้วไอ้สองคำตอบเนี้ยสมมุติถ้าเป็นตัวเลขเดียวกันเนี่ยเท่ากันไหม ถ้า A B C เท่ากันหมดเลยนะเท่ากันไหม เท่ากันเพราะอะไรเพราะการคูณตรงนี้นะครับสามารถเป็นกันได้ครับสลับที่ได้นะครับถ้านักเรียนสังเกตเห็นนะครับว่าเนี่ย A คูณ B กับ B คูณ A เนี่ยนะครับสองตัวเนี้ยก็จะเป็นไงเท่ากัน A คูณ C กับ C คูณ A ก็เป็นไงกันเท่ากันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติการแจกแจงนะครับ อ่าไหวไหม นะครับ ตรงนี้ครูก็พูดถึง สมบัติการแจกแจงตรงนี้ไปแล้วนะครับ ขยายความให้ดูไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับเห็นไหมตัวอย่างที่สิบสี่นะครับ ถ้าครูอยากจะหาผลบวกของอ่ะอยากจะเอาลบสิบแปดนะครับบวกกับสามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ลบกับสามสิบสี่เห็นไหม อ่าถ้านักเรียนเนี่ยจะเอาลบสิบแปดบวกกับสามสิบเอ็ดเลย โอ้ตรงนี้นักเรียนก็จะต้องเอามาทำอะไรกันเอามาลบกันถูกปะแล้วก็มาพิจารณาเครื่องหมายอีกว่าเอ้ยเครื่องหมายอะไรตัวไหนมากกว่าไปบวกหรือลบนะครับ ตอนนี้เรามีความรู้เรื่องของการบวกจำนวนเต็มแล้วใช่ไหม เนี่ยครูก็เลยเลือกเอาที่สะดวกก็คือเอาลบสิบแปดกับสามสิบสี่เนี่ยเอามาบวกกันเลยครับเอาสองตัวนี้มาบวกกันก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไปบวกกับสามสิบเอ็ดนะเห็นไหม ตรงนี้เมื่อครูเอาลบสิบแปดบวกกับลบสามสิบสี่เนี่ยครูจะได้ลบห้าสิบสอง นะครับและลบห้าสิบสองบวกกับสามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะได้อะไรครับได้ลบยี่สิบเอ็ดนะครับมันจะง่ายกว่าที่เราเอา ลบสิบแปดกับลบสามสิบเอ่อลบสิบแปดกับลบลบสิบแปดกับบวกสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับมัน ตรงนี้ต้องเอามาลบกันก่อนแล้วค่อยเอาไปพิจารณาตรงนี้อีกทีนะครับจะดูว่าลำบากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนควรจะสังเกต นะครับแล้วก็ดูซิว่าจับคู่ตัวไหนแล้วง่ายกว่าให้ทำอันนั้นก่อนนะครับ ต่อมาอ่า ถ้าอยากครูอยากจะหาผลคูณนะตัวอย่างที่สิบห้านะครับครูอยากจะเอาลบสามคูณลบห้าแล้วก็คูณสี่ นะครับอ่ายังไงดี ถ้าเอาลบสามคูณลบห้าก่อนได้ไหมได้สิบห้า โอ้แล้วนักเรียนบางคนก็อาจจะท่องแม่สิบห้าไม่ได้ใช่ไหมเพราะสิบห้าคูณต้องมานั่งสิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สองถูกป่ะครับแต่ถ้านักเรียนเอาลบห้าคูณสี่ก่อนลบห้าคูณสี่นักเรียนได้อะไรครับได้ลบยี่สิบ เห็นไหมครับลบห้าคูณสี่ลบยี่สิบแล้วนักเรียนเอาลบยี่สิบคูณกับลบสาม นะครับอันนี้จะง่ายกว่าก็จะได้อะไรครับได้หกสิบออกมา ตัวนี้เคลียร์ไหมครับ ไหวนะโอเคนะครับอ่ามาดูตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สิบหกนะครับ ถ้าครูอยากจะหาผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณกับลบสิบห้าเลยอันนี้ นะครับโอ้โห อันนี้ถ้าจะทดนี่ลำบากเลยเนาะทดยาวเลยใช่ไหม นะครับ เราก็สังเกตเห็นนะครับว่าเออลบสิบห้าเนี่ยมันคือลบสิบบวกกับลบห้าตรงนี้ครูพยายามที่จะใช้คุณสมบัติการแจกแจงทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเราเข้าใจแล้วล่ะว่าลบสิบห้ามันคือลบสิบบวกกับลบห้าเนี่ยแล้วคูณอยู่กับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นักเรียนก็สามารถเทคหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยไปคูณกับลบสิบแล้วก็ไปคูณกับลบห้านะครับเพื่อที่จะออกเป็นตัวเลขกลมๆนะครับมีเลขศูนย์อยู่ตรงนี้แล้วนักเรียนค่อยเอาสองตัวนี้เอามาบวกกัน ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณกับลบสิบก็ได้ลบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ และหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณกับลบห้าก็ได้ลบหกร้อยสิบห้าเมื่อบวกกันแล้วก็จะได้ลบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับเป็นแบบนี้ นะครับ จากที่ครูเล่าให้ฟังมาทั้งหมดนี้ นะครับนักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูนะครับ พยายามดูครับสู้ๆนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสมบัติของจำนวนเต็มในตอนหน้าเราจะมาเจอกันในเรื่องของการนำความรู้เกี่ยวกับจำนวนเต็มไปใช้ในชีวิตจริง แล้วพบกันครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education